ครับผมทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยละกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับมิกคุงนะครับแล้ววันนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนผมเองนะครับ นี่นะครับ นี่เพื่อนผมนี่นะครับ นี่นักกล้าหมื่นแคลนะครับ นี่ฮาคิราชัน แล้วก็นี่เพื่อนอีกคนนึงนะครับเบคอน เดี๋ยวเราจะมาล่าท้าผีกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่โรงเรียนนะครับ ก็เสียงดังเนาะ <laughs> มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆ คือแบบนี้คือผมไม่ได้จะหาทางออกเนาะ ผมจะมาหาผีแทน แต่รอคนเดียวนะเนี่ยเร็วๆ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  ไปไปไป เดี๋ยวเราตัดตอนเข้าไปในถ้ำกันเลยนะครับ พี่น้อง โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่แยกดังกันแล้วนะครับเช้าเพื่อนกูตายแล้วนะครับ เพื่อนกูตายแล้วหนึ่ง เดี๋ยวนะตอนนี้คือผมโคตรหลอนเลย ขนาดตอนเช้านะเนี่ยยังหลอนอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเจอข้างหลัง
คือผมเอาเพื่อนผมตายหมดเลยอ่ะแล้วคุณดูผมดี
เข้าไหมเข้าไหม
นี่นะครับคุณดู ตอนนี้คือผมโคตรเสียวขา ไอ้เหี้ยขากูสั่น แล้วกูเดินวนไหมเนี่ย ใช่กูเดินวน คุณดูไอ้เหี้ยกระดูกเว้ย นี่ไงเจอเพื่อนแล้ว โอ้ยเชี่ยโอ้โหต่อหน้าต่อตา
เสียง เสียง
เสียงใกล้ขันแล้วมาต่อตีสิ ผมตึง
ต่อหน้าต่อตากูเลย
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
ต่อหน้าต่อตากูเลย
เราไปทางนี้ได้อยู่ นี่ไงทางออกใช่เปล่าแต่ต้องไม้มาทุบอ่ะ ไม่ต้องเอาค้อนดิ เฮ้ยแล้วกูปิดอ้าวมืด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  ทางตันเหรอวะเออใช่ว่ะทางตัน
ชิบหายต่อหน้าต่อตากูเลย
เดี๋ยวนะนี่ไงนี่ไงกูเจอเพชรแล้วเพื่อนผม
เฮ้ยเหี้ยผีผีไปแล้ว
ไปไป
ขี่มาพาก็
ตามมาตามมาตามมา
เหี้ยกระดูกเหี้ยกระดูก
เฮ้ยทางนี้ไม่ทางเดิมไม่ได้ไม่ได้
เสียงเสียงเสียง
มาทางนี้มาทางนี้
ไอ้เสียงอยู่ไหนวะ
แล้วขอถ่ายรูป
ตายละ
โอ้ยยาขากูสั่นในเวรกูจะเจอไหมเนี่ย
มาแล้ว
โอ้ทางตันเย็นแม่ คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายนะครับ
เออ
ตอนนี้ก็อยู่ในถ้ำแล้วนะครับแม่งไม่ใช่ว่าเจอมาอยู่ในถ้ำแม่งเจอปีศาจเลยนะไอ้เหี้ย
เพื่อน
ว้าว ว้าว very sad
เอ อเหี้ยเต็มหน้าเต็มตากูเลย
very sad very sad
โอ้ โอ้
ตายกันหมดตี้เลยนะครับเฮ้ยยังไงเจอเพื่อนผมแล้ว
ไปแล้วที่ไปไข
เอาไอ้เวน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวกูติดเหลืองอีก
ไปหาพี่
ไอ้เหี้ยตอนหน้าตาตากูเลยเพื่อน
มี
ตัวหน้าตาตาเลยแล้วแม่งมือชิบหายเวน
ที่ไปไข
โอ้โห เฮ้ยไฟ ไอ้เหี้ยแม่งรู้ได้ไงวะไอ้สัตว์ เออทำไมหน้าจอกูขาววะ เฮ้ยหน้าจอกูขาว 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 เฮ้ยนี่กูตาบอดสีไหมเนี่ย อ้าว ใครตบกูวะ อ๋อ
โอ้ย
เดี๋ยว หวังว่าเรานี้เราไม่เจอ เอ๊ะ
เอา
เอ๊ะ
ตายแล้วเหรอ อ้าวหายเป็นไสกัน
โอ้ โหอ้าวทางตัน เอ้ยนี่ไงรู
เออนี่ไงเจอเพื่อนแล้ว เจอเพื่อนแล้ว
เอ้ารูตัน
เจอเพื่อนแล้ว
เอ้ยมันนอนได้ไงอ่ะ แหมนะ
เสียง เสียง เจอใครวะ
แง
เฮ้ยเพชร ข้างหลัง
แง
ข้างหลัง
แง แง แง
อ๋อ
แง
อู้เจอทางออกเลี้ยว
แง
เจอทางออกเลี้ยว
เฮ้ยกูเจอเพื่อน หนีดิเหี้ยเกะกะว่ะเฮ้ยฆ่าแม่งละ
อ๋อ หายไปไหนหมดวะ อ๋อนี่ไง เพื่อน เพื่อน เพื่อน
โอ้โห
เต็มนะ
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเร็วชิบหายคุย แม่มันน่ากลัว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับกูไม่ไหวแล้วหัวใจกูจะวายไปละบ๊ายบาย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มากันอีกแบบนึงนะครับ เรามาคลายเครียดกันนะครับ เมื่อกี้แม่งกรี๊ดแตกแทบตายเนาะ คลิปนี้แม่งสั้นชิบหายเลย เดี๋ยวผมจะทำให้มันยาวๆหน่อยแล้วกัน ต่อไปด่าอะไร เรามาดู
บ้ากลับครับ
ด่าอะไรครับ ด่าอะไร
การผีสิง
โอ้ย
ครูเบาดี้
แล้วพวก
ครูเบาดี้ครับครูเบาดี้อยู่ไหนครับ
โอ้ฮัลโหลภาษาคนที่ไหน
ผีกำลังจะพุ่ง
ครูเบาดี้ครูเบาดี้
ผีในปี
ครูเบาดี้ ครูเบาดี้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ เฮ้ โอ้ Holy God เฮ้ยมาเล่น โอ้โห
โอ้ยขอลูก
ไปเดี๋ยวขอเราไปซื้อของกันนะครับ โอ้เสียงเกมมาดังหน่อย
เอ้ย
ไอ้นี่รองเท้า
เกือบ
นี่ ไอ้รองเท้าวิ่ง
ใครกินพิซซ่าไปอาเสือ
นั่นนะนั่นนะ
เอาเลยไปซื้อป่ะ
กรุณาปิดเสียงเกมด้วยนะครับเบาๆเสียงเกมหน่อยแม่งลิขสิทธิ์กูจะเด็กตายอยู่แล้ว ลิขสิทธิ์กูเด็กตายอยู่แล้ว
เดี๋ยว
นั่นนะ
ไฟ
ด่าอะไรครับเนี่ยด่าอะไรครับเนี่ย
ซื้อไงวะ
เฮ้ยมาแล้วแต่ลุง
ด้านล่างอ่ะ
โอ้
ไปเหยียบมันเลยไปเหยียบแท่นมันเลยมันก็ได้ ไม่ด่าอะไรอ่ะ
เยี่ยม
คามุย เอ้ยคามุย นั่นไงว่าละ
คืออะไรวะ
ไหน
อ้าวเพื่อนผมตายนะครับเพื่อนผมโอ้โหเรียบร้อยที่ทำการตายแล้วนะครับ <laughs> ยิ่งกระชากใจ ก็ผมก็ต้องกราบ ท่านผู้ชมท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะครับพอดีผมไม่ว่างนะครับน้องๆพอดีผมไปติดแฟนนะครับเนาะ แล้วมันก็ติดเพื่อน ด่าอะไรอ่ะ ด่าอะไรอ่ะครับพี่น้องด่าอะไรอ่ะด่าอะไรอ่ะด่าอะไรอ่ะ ด่าอะไรอ่ะ เอ้ยพิซซ่ามากินดิพิซซ่าพิซซ่าไม่กินพิซซ่าโคตรอร่อยเลยยำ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  เอาพิซซ่าตกเอา
เอาอยู่ปากเถอะ
อ๋อ อุ้ยด่าแล้วเอ้ยหนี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  ตัวอะไรครับ
มีรถ40
เฮ้ยโมไอโมไอ
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห อ้าว เฮ้ยมันจะล่อเข้ามาในลิฟต์ไอ้เหี้ย วงแตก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 ไอ้เหี้ยวงแตก ตุ๊ดเฮ้ย
เดี๋ยวมี กี่ตัว
น่ารักว่ะแต่งตัวไม่โคตรดีเลยไม่ได้ดีหรอกแฟนกูแม่งกูด่าอีกไอเวนเด็กเหี้ยเอ้ย โมไอโมไอเวอร์ชั่นหมา
เฮ้ยชิบหายละ
แต่อะไรครับเนี่ย
ตก
เอาตก
เอาตก
เฮ้ยด่าอะไรอ่ะ
ปีนตัวไหนกันนั่น
โอ้โห โอ้โห ผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ผมขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่ โอ้ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษไม่จะเป็นไรครับพี่
เอ้า อะไรอ่ะตายกันแล้วเหรอ
นี่ผมหลบ เป็นไง แม่เห็นไหมรอดอยู่แล้วไอ้เหี้ย อันหนึ่งเดี๋ยวผมขอรีตัวไปซื้อของแป๊บ เอ็กเติร์นดาว
เชื่อเลยเนี่ย
เอ็กเติร์นดาว
เอ้าตังติดลบ ซื้อจนตังติด
เอาตังติดลบพวกผมตังติดลบคุณดู เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกันเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ผมเข้าเกมใหม่แล้วกันนะครับเพราะในเกมแม่งเกมหลุดเนาะ speed อ๋อ speed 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 มาหา speed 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 ตอนนี้จะตัวอะไรนะครับอย่าตัวเดิมตัวเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับน้องชาย แฟนฮอกลินไม่ใช่ดิมวยเป็นแฟนโมลินเอ้ยไม่ใช่ดิกูไม่รู้กูพูดไม่เป็น
ดู
เฮ้ยโซนิก โซนิก EXE ใช่เปล่า
นี่โอ้ยโอ้ยเชี่ยติดฮาเลน
ใช่แล้วโซนิก EXE
ฮัตเลนโมนี่อีเชี่ย
เอ้า
เอาโซนิก EXE หวัดดี
มาตัวเองอันนี้ว่าหนึ่งว่าหนึ่ง
เอ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาปุ๊บแตก
มาแล้วมาแล้วโซนิก EXE
แล้วเดี๋ยวมันจะวิ่งมาไอ้เรา
ตรงไหนวะ
เดี๋ยวนะให้คนนี้ แบบมีแค่
โซนิก EXE เฮีย
มาแล้วมันแปลงร่างแล้ว นั่นไอ้
ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ อยู่ในกรงอะไรเดียว
โอ้ มันมาแล้ว
อุ้ยนี่ยาฮะ
สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเพลงโซนิกเป็นไงเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับยีนิ้ว ไม่เพลงหลอนชิบหายอะ เอ๊ะ ชิวๆอ่ะแบบ คือแบบมันแบบ อันนี้คือเพลงในลิสต์นะครับ หาแอะไอ้เหี้ยเล่นน้ำลายเหี้ยเพื่อนเล่นน้ำลายว่ะแอะ โอ้โห เพลงโคตรมันไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์แดกกูแล้วลิขสิทธิ์แดกกู อุ้ยด่านท่อน้ำ เชนี่ไว้เชนี่ไว้เชนี่ไว้ อิดอิดอิดเชนี่ไว้เชนี่ไว้ เอาเพื่อนผมตายนะครับเพื่อนผมมันแบบ มันนี่เกินไปอ่ะน้อง ทำไมผมตึงจริงเลยอ่ะผมยังไม่โดนฆ่าเลยนะผมโคตรตึงอ่ะผมยังไม่โดนฆ่าเลยอ่ะโอ้โห ตึงจริงอ่ะครับยังไม่โดนฆ่าเลย เฮ้ย เฮ้ยพี่จะพากูตกครับโอ้พี่กี้
เฮ้ย
พี่ผมขอโทษครับพี่ไอ้ฮาคิสกิดฮาคิสกิด มาแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โหอยากรู้จริงเลยอ่ะ
เอ้าทำไมกูอยู่คนเดียวเนี่ย
อ้าว
เอ้า
เขาไปเข้าไปในอุโมงค์กันหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยพี่กี้มาแล้วนี่มันห้องเชือดนี่โอ้โห เยี่ยมจริงๆพี่กี้กากาพี่กี้กากาโอ้พี่กี้กากา เนื้ออ่ะ พี่กี้กากาพี่กี้กากา
เอ้าตายแล้วเหรอ
ไม่อยู่ไหนวะ
เอ้าตายแล้วเหรอ โดนตีเป็นรอบเดียว
อ่ะปิดคลิปปิดคลิป ปิดจำ คุณปิดคลิปหน่อย อุ่นดี
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
นี่คือว่าผมปิดคลิปโคตรเหี้ยเลยอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกด โอเคพอเถอะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับไปละบ๊ายบาย